สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ ผมบัณฑิตคำสีเมืองนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอาชีพนะครับ ซึ่ง คนก็ต้องมีอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาชีพครูอาชีพพยาบาลอาชีพคุณหมอ เป็นข้าราชการต่างๆไม่ว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกอบตเป็นอบตครับก็ต้องมีอาชีพทหารตำรวจก็มีอาชีพนะครับ แม้แต่มือปืนรับจ้างเขาก็เรียกว่ามือปืนอาชีพนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็อีกหลายๆอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็น พ่อค้าแม่ขายคนขับรถ บรรทุกนะครับ ขับแท็กซี่ขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็เป็นอาชีพนะครับแต่ผมจะพูดถึงอาชีพหนึ่งครับอาชีพนี้คือ สั่งไปตายได้ครับอาชีพนี้สามารถสั่งไปตายได้ครับ มันมีอาชีพไหนมั่งที่สั่งไปตายได้ครับนะครับมันก็มีหลายอาชีพเหมือนกันครับเช่นอาชีพมือปืนรับจ้างนะครับ บางทีไปเจอเจ้าของบ้านก็ยิงสวนมาตายก็มีครับแต่มันมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับนี่ก็เป็นอาชีพที่ไม่เสี่ยงครับไม่เสี่ยง สมัยก่อนเมื่อ30กว่าปีมันก็ต่อสู้คดีพวกนี้ได้ง่ายมากแต่ทุกวันนี้เทคโนโลยีกล้องวงจรปิดมันเยอะหนีไม่รอดหรอกครับถ้าจะทำความผิดในเรื่องแบบนี้นะครับหนีไม่รอด มันก็เป็นอาชีพหนึ่งนะครับแล้วก็อาชีพตำรวจท่านเสี่ยงไม่เสี่ยงครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ซึ่งท่านได้ไปอยู่ตามป่าตามเขาตามลำเนาไพรสมัยก่อนก็ เจ้าที่ตำรวจเรานี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจพลร่มไม่ว่าตำรวจตชดพลร่มนะหรือตชดของเราเนี่ยนะครับ ท่านก็ทำหน้าที่อย่างชายชาติใช้คำว่าชายชาติตำรวจพูดง่ายนะ อย่างได้สมศักดิ์ศรีโดยเฉพาะเจ้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับซึ่งท่านได้ประจำอยู่ตามแนวชายแดนแล้วก็ท่านไม่ได้รบเป็นอย่างเดียวนะครับ ท่านยังช่วยเป็นครูสอนนักเรียนนะครับ ช่วยส่งเสริมในด้านการเกษตร เป็นครูสอนอะไรหลายๆอย่างที่เจ้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนสามารถที่จะช่วย คนในแถบนั้นได้ที่ท่านพื้นที่ที่ท่านรับผิดชอบอยู่ท่านก็จะช่วยอย่างเต็มที่สมความเป็นเจ้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนนะนี่อาชีพนี้ก็เสี่ยงนะครับเสี่ยง อาชีพทหารหลักเสี่ยงไหมก็เสี่ยงเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือกองทัพบกกองทัพอากาศ เวลา ขึ้นบินไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะเครื่องบินมันจะมีการเครื่องยนต์ดับไหมหรือว่ามันจะมีอุบัติเหตุทางโดยที่ไม่คาดฝันหรือไม่ประมาณนี้ ส่วนอาชีพทหารเรือนะครับก็เวลาลงเรือไปก็ได้ยินข่าวเรือล่มเมื่อไวๆนี่เรือรบหลวงนะครับนะ มีเสียชีวิตเป็นจำนวนหนึ่งนะครับมันก็คือเสี่ยงทุกอย่างแต่ที่นี้ผมจะ อาชีพที่สั่งไปตายได้ ผมจะวกมาที่ อาชีพที่คุณรับราชการเป็นทหารพรานบ้างนะครับทหารพรานยุคนี้กับทหารพรานยุคก่อนค่อนข้าง ก็เหมือนกันเป็นทหารพรานกันแต่ว่า ลักษณะที่ทหารพรานยุคก่อนมันจะมีการ รบพุ่งปะทะกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับเพราะว่าตอนนั้นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็ยึดครองภาคใต้นะครับโดยเฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับแถวนาสารแถวพุนพินแถวกาญจนดิษฐ์แถวพระแสง ไล่ลงไปเรื่อยนะครับเนี่ยไล่จากชุมพรไปเลยนะครับสคนะครับ ส่วนทางอีสานใต้ก็มีในอยู่เขตงานนะครับจังหวัดนี่บุรีรัมย์นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ติดต่อเนี่ย ตาพระยาสระแก้วอะไรประมาณนี้ก็ยังหลงเหลือสคอยู่ครับช่วงนั้นก็มีการรบพุ่งกันตลอด ครับ คือง่ายอุดมการณ์ที่ไม่เหมือนกันแต่ซึ่งเป็นคนไทยด้วยกันทั้งนั้นแหละฮะ ส่วนตัวผมเองก็นู่นลงใต้มั่งไปรบกับโจรกินคอมมิวนิสต์มั่งรบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มั่งนะครับรบกับขบวนโจรแบ่งแยกดินแดนมั่งก็หลายกลุ่มหลายพวกนะครับผมก็ ขึ้นเหนือไปปราบปรามกองเราขุนสามั่งครับไปทั่วนะครับนะ ไปทั่วเลยนะครับแล้วก็ ทุกครั้งไปนะครับเวลาไปรบเนี่ย สมัยก่อนนะหมายถึงว่าทหารพรานสมัยก่อนเวลาไปรบเนี่ยมันทีนี้ศึกภายในของเราก็มีต่อมาก็เป็นศึกภายนอกเราอีกซึ่งก็ เวียดนามนะฮะ นำทหารมาประจำตามแนวชายแดนเราตั้งแต่จังหวัดจันทบุรีมาเลยครับ เนี่ยยันมาถึงสระแก้วตาพระยา ไล่มาถึงนู่นไปถึงสามเหลี่ยมมรกตนะครับ เนิน500เนิน397เนิน497อะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ ทหารเวียดนามประจำแนวชายแดนเพื่อจะหวังจะบุกยึดประเทศไทย ให้เปลี่ยนแปลงระบบการปกครองเป็นระบบคอมมิวนิสต์นะครับสาย สหภาพโซเวียตในช่วงเวลานั้นนะครับ เนี่ย ก็มาประจำตามแนวชายแดนแล้วก็เกิดมีการปะทะเพราะว่าเขาเข้ามายึดพื้นที่ของเรานะครับ น่าจะ หลายกิโลเหมือนกันนะประมาณสัก5 กิโลได้นะครับ เข้ามาตั้งฐานบังเกอร์อย่างหนาแน่นแล้วก็ตั้งอาวุธยิงสนับสนุนอยู่ทั้งอยู่ในกัมพูชาและอยู่ในลาวนะครับ เพื่อจะจัดการไทยให้อยู่หมัดนะครับ เนี่ย เราก็ อาชีพเราก็คืออาชีพสั่งไปตายนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเนี่ย ไปครั้งเนี้ยต้องมีคนตาย ต้องมีคนเจ็บนะ แต่เราไม่รู้ว่าเป็นใครแค่นั้นเองหรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้ใช่ไหมเราอาจจะบาดเจ็บเราอาจจะตายก็ได้อาจจะเป็นคนใดคนหนึ่งในภายในชุดเรานี่เนี่ยหรือว่าอยู่ในกองร้อยเราเนี่ย ต้องมีคนใดหนึ่งหรือมากกว่านั้นที่จะต้องบาดเจ็บ กับระเบิดหรือถูกยิงหรือว่า อะไรก็แล้วแต่แบบนี้ ที่เป็นสาเหตุการตายไม่ แม้กระทั่งงูกัดงูเห่างูจงอางประมาณเนี้ยนะครับ มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ สัตว์ป่าก็เยอะนะครับ แต่ที่แน่ เราก็อยู่ในดงพูดง่ายอยู่ในดงกับระเบิดแต่ละครั้งที่เราเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ซึ่งการเหยียบกับระเบิดอย่างนี้อัตราสูงมากครับเสียชีวิตสูงระบาดเจ็บสูงมาก ผมน่าจะมองในลักษณะมองว่าประมาณ 80% นะครับในการที่ทหารพรานค่ายปักธงชัยเหยียบกับระเบิดและทั้งเสียชีวิตทั้งพิการบาดเจ็บนะน่าจะอยู่ประมาณ 80% ในมุมมองผมนะอันนี้ถ้าผิดอย่างไรก็กราบขอประทานอภัยโทษด้วยนะครับนะ ดังนั้นอาชีพ ของทหารพรานค่ายปักธงชัยนะครับ จึงเป็นอาชีพที่ สั่งไปตายได้ ตลอดเวลานะครับ ตายไม่ว่าขอให้ได้ไป นั่นคือศักดิ์ศรีของทหารพรานค่ายปักธงชัยทุกๆท่านเลยนะครับเนี่ยทุกๆคนมีส่วนร่วมทำให้ค่ายปักธงชัยช่วงเวลาดังกล่าวมีชื่อเสียงขึ้นมากระฉ่อนขึ้นมาครับจนบางครั้งศัตรูได้ยินข่าวก็ พากันหนีไปก่อนแล้วพูดง่ายงั้นนะเพราะว่าทหารพรานค่ายปักเนี่ย เขามีทุกรูปแบบนะครับใช้คำว่าทุกรูปแบบเลยนะครับ จะ บางทีพวกคำชายังไม่สั่งเลยอันนี้จัดการก่อนแล้วนะครับมันเป็นซะอย่างนั้นเองนะมันก็เป็นเรื่องอันตรายในสนามรบสำหรับฝ่ายข้าศึกที่ประจันหน้าอยู่กับ ทหารพรานของค่ายปักธงชัยทุกกองร้อยนะครับที่ขึ้นรบนะครับ กองร้อยแต่ละกองร้อยก็จะมีความดีเด่นความเด่น เป็นแนวของตัวเองออกไปอีกต่างหากนะครับเนี่ย บางกองร้อยอาจจะคล้ายๆกันบางกองร้อยอาจจะมีแนวที่พิสดารกว่ากองร้อยอื่นอีกก็มีนะครับนั่นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งของกองร้อยอื่นเขานะครับแต่ถามว่า สั่งให้ไปตายได้เนี่ยแค่ปักครับ แน่นอนครับ แน่นอนมาก แล้วก็ชัวร์มากครับ สั่งได้แบบก๋วยเตี๋ยวเลยครับนั่งกินได้เลยนะครับสั่งมาปุ๊บนั่งรอได้เลยไม่มีผิดพลาดนะครับสั่งขึ้นทำงานก็ขึ้นทำงานสั่งถอยเราก็ต้องถอยใช่ไหมเราเป็นผู้ใต้บัญชามันก็เป็นเรื่องปกติแล้วนะครับนายสั่งให้ถอยเราไม่ถอยก็ไม่ได้ครับสั่งให้บุกเราต้องบุกนะครับ บุกเข้าไปรู้ว่าจะ มีอันตรายรออยู่ข้างหน้านะครับ ก็ต้องบุกเข้าไปครับบุกเข้าไปนะครับ นั่นเนี่ยคือการทหารพรานเนี่ยของค่ายปักธงชัยเนี่ย สั่งขึ้นเหนือขึ้นใต้ขึ้นอีสานขึ้นไปได้หมดครับสั่งไปตายก็ไปตายได้เพราะว่าเราตายเพื่ออะไรครับ ตายแล้วมันสมศักดิ์ศรีตายเพื่อชาติ อธิปไตยผืนแผ่นดินของเราเนี่ยผืนแผ่นดินแม่แผ่นดินพ่อของเราเนี่ยที่ท่านได้สร้างมาไว้ให้กับเราเนี่ยตั้งแต่บรรพบุรุษเราไม่รู้กี่รุ่นรุ่นมาแล้วซึ่งเราเป็นลูกเป็นหลานนะในช่วงเวลาห่วงหนึ่งของชีวิตของเราถ้าเราได้เข้าไปรับใช้ประเทศชาติเพื่อไปรักษาอธิปไตยรักษาพื้นแผ่นดินรักษาปกป้องพี่น้องคนไทย ทั้งประเทศรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ รวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละที่แต่ละท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูแล ชาวบ้านได้ รักษา ความมั่นคงให้กับชายแดนเราได้ความมั่นคงให้กับพี่น้อง คนไทยได้ เราก็ พร้อมที่จะตายพร้อมที่จะพลีชีพได้ตลอดเวลานะครับพร้อมที่จะ รับคำสั่ง ทำทันทีทำให้ดีที่สุด ในยุทธการนั้นๆครับนี่นะ หน่วยไหนที่สั่งไปตายได้เห็นชัดก็คือนี่นะครับ หน่วยนี้แหละครับ ผู้ชนะครับ ก็คือทหารพรานค่ายปักธงชัยครับผมก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสวัสดีครับ